สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel แหล่งเรียนรู้ทางด้านไอทีนะครับ ครับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีการตั้งค่านะครับผมไม่ให้หน้าจอของคอมพิวเตอร์ของเรานะครับใน Windows 10 ดับเองนะครับ หรือไม่ให้ดับเลยดีกว่านะครับ หรือไม่ให้ sleep นะครับ คือหลาย ๆ ท่านนะครับ ไม่ได้ใช้คอมสัก 5 นาที 10 นาทีแล้วมันก็ดับนะครับ แล้วก็เป็นโหมด sleep เลยนะครับ แล้วเราต้องเข้าล็อกอินใหม่อะไรแบบนี้ครับ มันก็จะทำให้การทำงานของเราช้าลงนะครับ วิธีการทำนะครับไม่ยากเลยนะครับ ที่ตั้งค่าไม่ให้หน้าจอดับ ให้คุณผู้ชมมาที่ Search ครับ ถ้าคุณผู้ชมไม่มีตรงนี้ก็หาแว่นนะครับ แว่นขยายแบบนี้นะครับ แล้วพิมพ์เลยครับคำว่า POWER power นะครับ เขาจะขึ้นมาเลยครับ power and sleep setting ให้เราคลิกเข้าไป พอขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้คุณผู้ชมมาด้านซ้ายครับโทษทีครับด้านขวา ตรงนี้นะครับ มาที่ additional power setting ครับ ให้คุณผู้ชมมาที่ balance นะครับ แล้วก็มา change plan setting ครับ มาตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับ คือการตั้งนะครับผม ตั้งค่านะครับ หน้าจอนะครับ ในการดับนะครับ แล้วก็ sleep ในเข้าสู่โหมด sleep นะครับ เขาจะมี 2 แบบนะครับ ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กอย่างที่ผมใช้อยู่ เขาจะมี on battery นะครับ ก็คือผมมีแบตเตอรี่นะครับ ก็มาตั้งตรงนี้ได้ ถ้าไม่ได้เสียบปลั๊กนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ เขาให้ปิดนะครับ turn off the display นะครับ ภายใน 5 นาที ถ้า 5 นาทีผมไม่ได้ขยับเมาส์หรือผมไม่ได้ใช้งาน หน้าจอจะดับนะครับ วิธีแก้ปัญหาก็คือมา 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ผมเชื่อเลยว่าก็ไม่มีใครทิ้งคอมไว้เกิน 2 ชั่วโมงแน่นอนนะครับ ก็มันก็จะไม่ดับ หรือ never ก็ได้ครับ แต่แนะนำให้เป็นชั่วโมงดีกว่านะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ถ้าเกินกี่นาทีนะครับ ถึงจะเข้าโหมด sleep หมายถึงว่าถ้าหน้าจอดับเกิน 10 นาทีนะครับเขาก็จะเข้าสู่โหมด sleep ให้เลยนะครับ ตรงนี้ก็มาที่ 4 ชั่วโมงอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ มันก็เหมือนกับจากที่ว่าหน้าจอไม่ดับแหละ ส่วนตรงนี้ครับปลั๊กนะครับ ก็คือการเสียบปลั๊กก็เหมือนกันนะครับ ก็มาตั้งนะครับ เป็นชั่วโมงเลยครับ อันนี้ก็ 2 ชั่วโมงไปนะครับ แล้วก็ save change นะครับผม แล้วเพียงแค่นี้นะครับ หน้าจอของเราก็จะไม่ดับภายใน 5 นาที 10 นาทีแน่นอน หรือ 30-40 นาทีก็ไม่ดับนะครับ เป็นการมาตั้งค่านะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ก็ลองนำไปประยุกต์ใช้กันได้นะครับ รับรองว่าการใช้งานในออฟฟิศหรือใช้งานในพื้นที่ที่บ้านของเรานะครับ หรือ work from home นะครับ ที่แก้ปัญหาที่ว่าทิ้งคอมไว้สักระยะหนึ่งแล้วหน้าจอดับหรือเข้าสู่โหมด sleep นะครับ คราวนี้ครับ มันจะไม่ดับหรือไม่เข้าสู่โหมด sleep ภายใน 2 ชั่วโมงหรือ 4 ชั่วโมงเนี่ยครับ ยังไงก็ไม่ดับแน่นอนนะครับ โอเคนะครับผม อันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับสำหรับการตั้งค่านะครับผมที่ไม่ให้หน้าจอของคอมพิวเตอร์ของเราดับนะครับ เพื่อแก้ปัญหาที่ว่าเรา จะได้ไม่ต้องใส่รหัสเข้าไปอีกหลาย ๆ รอบนะครับผม โอเคนะครับผม ก็คลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับ ส่วนคลิปวันหน้านะครับ ทาง NN สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel แหล่งเรียนรู้ทางด้านไอทีจะมาสอนอะไรก็รอติดตามชมกันได้นะครับ ส่วนคลิปวันนี้สวัสดีครับ